แปดนาฬิกาสามนาทีเราสลับสับเปลี่ยนท่านผู้ชม
ค่ะ
มีเรื่องที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะเมื่อวานพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย เมื่อวานได้โพสต์ข้อความแล้วก็หนังสือ เป็นหนังสือของคุณสนธิญาสวัสดี
เรื่องการกราบขอประทานโทษค่ะ
อืมนี่ คุณสนธิญาสวัสดีเรื่องการกราบขอประทานโทษและขอขอโอกาสเข้าพบเพื่อกราบขอประทานโทษ และขออภัยในเหตุการณ์ที่ผ่านมาในทางการเมืองตั้งแต่ หกสาม ถึง หกหก ที่เป็นคดีความในขณะนี้ แล้ว ผมได้ดำเนินการถอนเรื่องร้องเรียนทั้งหมดที่มีต่อท่านในทุกหน่วยงาน
และจะไม่ล่วงเกินท่านต่อไปตลอดชีวิต
และยินดีจะรับใช้ต่อท่าน
ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชน
ท่านผู้ชม สาระสำคัญก็คือว่าคุณสนธิญา ทำหนังสือซึ่งยาวสองหน้าด้วยกัน เนื้อหาสาระใจความเนี่ย เป็นที่น่าสลดใจอยู่เหมือนกัน ท่านผู้ชม บทสรุปเนี่ยเขียนว่ายังไงครั้งนี้
ข้าพเจ้าจึงกราบเรียนมาเพื่อท่านโปรดเมตตากรุณาต่อข้าพเจ้าเพื่อเข้ามากราบขอโทษและขออภัยและจะถอนเรื่องทั้งหมดที่ข้าพเจ้ามีต่อท่านในทุกหน่วยงานทันทีและกราบสัญญาว่าข้าพเจ้าจะไม่กระทำการใดๆให้ท่านระคายเคืองล่วงเกินท่านในทุกๆเรื่องต่อไปตลอดชีวิต
และจะถือว่า
ท่านเป็นผู้มีพระคุณและให้โอกาสในชีวิตกระผมใหม่
งงใช่ไหม ไม่ต้องงงเพราะคุณเสรีพิศุทธ์เนี่ยโพสต์ข้อความ สนธิญาสวัสดีได้มีหนังสือมากราบขอประทานโทษผม
จากกรณีที่ถูกศาลอาญาชั้นต้นพิพากษาจำคุกหกเดือนปรับ ห้าหมื่น บาท
โทษจำคุกรอลงอาญาสองปี
แล้วศาลแพ่งพิพากษาให้ชดใช้ค่าเสียหายอีกสองล้านค่ะ
ขณะนี้กำลังรอฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ก็แปลว่ารอลงอาญาคุณเสรีพิศุทธ์ยังไม่พอใจ ยื่นอุทธรณ์ไม่ต้องการให้รอลงอาญา
ค่ะ
เนื่องจากคดีนี้คุณเสรีพิศุทธ์บอกว่า
สังคมเรียกร้องให้ผมดำเนินคดีคุณสนธิญาจึงขอความเห็นด้วยครับว่าควรให้อภัยหรือไม่ควรให้อภัยให้อภัยกดไลค์ไม่ให้อภัยกดเลิฟ
ท่านผู้ชม คือก่อนหน้าเนี่ยคุณสุริยาไปร้องคุณเสรีพิศุทธ์หลายหน่วยงาน แล้วก็ถูกฟ้องกลับ
ค่ะ
กระทั่งศาลชั้นต้นมีคำพิพากษา ปรับห้าหมื่น จำคุกหกเดือนแต่โทษจำคุกรอลงอาญาสองปี และศาลแพ่งยังพิพากษาให้ชดใช้ค่าเสียหายอีกสองล้าน
ใช่
ยังอยู่ระหว่างที่คุณเสรีพิศุทธ์บอกไม่พอใจนะ อุทธรณ์
ค่ะ
เข้าใจว่าขณะนี้รอฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์และผมเข้าใจว่าหนังสือฉบับนี้ที่คนสนธิญาทำมาถึงกราบขอประทานโทษจะไม่ทำให้เกิดความระคายเคืองอีกต่อไปเนี่ย เป็นเพราะว่าต้องการจะเอาไปยื่นศาลก่อนที่ศาลอุทธรณ์จะมีคำพิพากษา เกิดเปลี่ยนโทษจำคุกไม่รอลงอาญาจะทำกันยังไงหรือไม่ประการใดอันนี้คาดการณ์คุณสนธิญา
อืม
คงเข้าใจตามนี้หรือไม่ประการใด
ค่ะ
นี่ คุณเสรีพิศุทธ์เอามาถามให้แฟนคลับ ปัญหาก็คือคุณสนธิญาเนี่ยบอก โปรดเมตตากรุณา ปัญหาก็คือท่านเสรีพิศุทธ์ก็เลยมาถามประชาชนว่า จะให้อภัย เมตตากรุณาหรือจะไม่อภัยกดเลิฟอันนี้ก็คือมุทิตาอุเบกขา อุเบกขาคืออะไรน้องไบร์ท
วางเฉยอะเหรอคะกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ
อืม คือไม่ให้อภัย
ค่ะ
ผลปรากฏเมื่อเช้าที่ผ่านมาเป็นยังไง
อ้าวลองดูที่กด love กับกดไลค์นะคะปรากฏว่ากด love คือไม่ให้อภัยเนี่ย สองแสนสองหมื่นหกร้อยสามสิบสอง ท่าน
อืม
ส่วนที่บอกว่าเอาให้อภัยเถอะแล้วกดไลค์เนี่ยค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า
คุณสนธิญา แฟนคลับของคุณเสรีพิศุทธ์ แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองที่บอกว่าให้อภัยนะ
ค่ะ
แต่ตั้งสองแสนกว่านะ
ไม่ให้อภัย
แล้วจะยังไง อาจจะต้องมีหนังสือมาถึงบรรดาแฟนคลับไหม หรือยังไง เพื่อจะได้อ้อมไปหาท่านเสรีพิศุทธ์อีกทีหนึ่งเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
นี่ อันนี้ก็เป็นเรื่องสอดแทรกมาในระหว่างที่เรากำลังติดตามสถานการณ์ และเราว่ากันต่อ